สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำคอมสำหรับการเปิดหลายๆหน้าจอนะครับคอมเครื่องนี้ก็จะเป็นคอมสำหรับการเทรดหุ้นเทรด forex หรือว่านอกจากการเทรดหุ้นเทรด forex แล้วเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้งานที่ต้องการการดูหลายๆหน้าจอ ต้องการวางจอ 4 จอขึ้นไปหรือว่า 6 จอขึ้นไป มันต้องใช้สเปคคอมแบบไหนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดสเปคคอมวันนี้กันดีกว่าว่าเราใช้อะไรบ้าง แล้วก็มันมีความสำคัญยังไงกับการเทรดหุ้นเทรด forex เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ในส่วนของ CPU นะครับหัวใจหลักของเราเราเลือกใช้ตัว Intel Core i3 Generation ที่ 10 นะครับที่มี 4 Core 8 Thread ซึ่งตัวนี้นะครับรองรับการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ ซึ่งเป็น CPU ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาไม่แพงจะอยู่ประมาณ 4-5 พันเท่านั้นเอง แต่ก็สามารถทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้แล้วนะครับ แล้วก็มีชิปกราฟิกในตัวด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถต่อจอแยกได้อีกด้วยนะครับเนี่ยนี่ก็คือในส่วนของ CPU ส่วนเมนบอร์ดที่เราเลือกใช้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเลือกซื้อเมนบอร์ดที่รองรับการต่อจอแยกด้วยนะครับ อย่างเช่นเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ASRock S410M ต่อท้ายด้วย SDV เนี่ย ถ้าลงท้ายด้วย SDV แสดงว่ามันจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี M.2 ด้วย เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในส่วนต่อๆไปเนาะ ส่วนเมนบอร์ดตัวนี้นะครับที่มี SDV เนี่ยมันสามารถต่อจอแยกได้ถึงอีก 3 จอเลยนะครับ สามารถต่อจอที่มีพอร์ต D-Sub จอที่มีพอร์ต DVI แล้วก็จอที่มีพอร์ต HDMI นะครับ สามารถต่อจอแยกได้ถึง 3 จอเลยนะ แล้วก็รองรับการติดตั้ง SSD M.2 ด้วยนะครับช่วยให้การโหลดโปรแกรมโหลดเครื่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถใช้งานได้อย่างลื่นๆเลยแบบกดโปรแกรมปุ๊บพร้อมใช้เลยอะไรอย่างนี้นะครับทำให้เราใช้งานได้อย่างลื่นไหลแทบจะไม่มีการสะดุดเลยนะโอเคครับในส่วนของเมนบอร์ดก็จะประมาณนี้ แล้วก็พระเอกของเรานะขาดไม่ได้เลยนั่นคือตัวนี้เลยนะครับนี่การ์ดจอจะเป็นตัว GT 710 นะครับตัวนี้จะเป็นทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อการรองรับการต่อจอแยกโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าตัวนี้นะครับจะรองรับพอร์ต HDMI ถึง 4 พอร์ตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถต่อจอแยกได้ถึง 4 จอ โดยที่เราไม่ต้องใช้หัวแปลงเลยนะครับ แต่จอคอมพิวเตอร์ที่เลือกใช้เนี่ยก็ต้องมีพอร์ต HDMI ด้วยนะครับ พอมีพอร์ต HDMI ใช่ไหมเราเอาจอมาตั้ง 4 จอ 1 2 3 4 แล้วก็เอาสาย HDMI ที่มาจากจอเนี่ยเสียบกับการ์ดจอได้เลยนะครับ เสียบ 4 รูเลย 1 2 3 4 พอเสียบ 4 รูปุ๊บ พอเราเปิดเครื่องเนี่ยคอมก็จะแสดงหน้าจอได้ถึง 4 จอพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าการใช้งานได้อย่างอิสระเลยนะครับ เช่น จอนี้เอาไว้ดูหุ้น จอนี้เอาไว้ดูข่าวสารการเมือง จอนี้เอาไว้ดูหนัง จอนี้เอาไว้ดูข่าวอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถตั้งค่าการใช้งานได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอตัวนี้นะครับสามารถเสียบกับเมนบอร์ดรุ่นเก่าๆหรือว่ารุ่นใหม่ได้หมดเลย สมมุติว่ามีการ์ดจอหลักเอาไว้เล่นเกม 1 จอเนี่ยนะครับ มันสามารถต่อจอได้แค่ 3 จอใช่ไหมถ้าอยากต่อจอเพิ่มนะครับ อยากต่อจอเพิ่มอีก 4 จอเนี่ยก็เพียงแค่ไปซื้อการ์ดจอตัวนี้มาตัว GT 710 เนี่ยมาเสียบกับตัวเมนบอร์ดที่มีช่องเสียบสล็อต PCIe 3.0 x1 เนี่ยเพราะว่าตัวการ์ดจอตัวนี้นะครับมัน กินช่อง PCIe X1 เท่านั้นเอง แล้วก็เอาไปเสียบปุ๊บทีนี้คอมของเพื่อนๆเนี่ยมันก็สามารถต่อจอแยกได้ถึง 4 จอแล้วนะครับ แต่คอมเครื่องนี้นะครับสามารถต่อจอได้ถึง 4 5 6 7 จอเลยนะครับ สามารถต่อได้สูงสุดถึง 7 จอเลยนะครับ เพราะว่าตัว การ์ดจอตัวนี้นะครับมันสามารถต่อจอได้ 4 จอ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันสามารถต่อจอได้พร้อมกัน 3 จอก็รวมเป็น 7 จอนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อ CPU ของเรารองรับการทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้ว ตัวการ์ดจอรองรับการต่อจอหลายๆ จอพร้อมๆกันแล้วแรมคอมพิวเตอร์ก็สำคัญนะครับ ถ้าทุกอย่างเนี่ยมันรองรับการทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วเนี่ยแล้วถ้าแรมมันน้อยเกินไป การใช้งานมันก็จะกระตุกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกแรมให้มันสัมพันธ์กันกับการใช้งานของเราด้วยนะครับแรมที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นแรม 16 กิกนะครับก็ช่วยให้การทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสามารถเปิด Google Chrome ได้ 20-30 แท็บได้อย่างลื่นๆเลย ต่อมาในส่วนของ SSD M.2 นะครับตัวนี้ก็เราไว้ลง Windows ลงโปรแกรมสำหรับการเทรดหุ้นนะครับ เราเปิดเครื่องปุ๊บไม่เกิน 20 วิเราสามารถพร้อมใช้งานได้เลย เวลาเราเปิดโปรแกรมเอาไว้เทรดหุ้นเนี่ยพวก stream อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันคลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันพร้อมแสดงผลขึ้นมาเลยนะครับ ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการทำงานประหยัดเวลาในการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้การเทรดของเราเนี่ยมันดูลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะโอเค ต่อมาในส่วนของ power supply ก็สำคัญนะครับ power supply เราเลือกใช้เป็น 450 วัตต์ก็ถือว่าเพียงพอต่อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีป้าย 80 พัทแถมน้ำตาลด้วยนะครับ ก็ช่วยให้คอมเครื่องนี้ช่วยประหยัดไฟได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย นะอ่ะโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับเซตคอมเทรดหุ้นเทรด forex หรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการเอาไปใช้งานหน้าจอหลายๆหน้าจอ เครื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถามว่าเครื่องนี้มันสามารถเล่นเกมผ่อนคลายได้ไหม มันเล่นได้บางเกมนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ได้แบบจัดมาสำหรับการเล่นเกมจ๋านะครับ เครื่องนี้จัดมาสำหรับการเทรดหุ้น การทำงานเอกสารต่างๆนะ ถ้าอยากเล่นเกมก็ต้องอัพการ์ดจอให้มันแรงขึ้นกว่านี้นะครับ พวกตัว RX 5600 หรือว่าจะเป็นตัว GTX 1650 ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะเล่นเกมได้ลื่นกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอนี้มันเป็นการ์ดจอรุ่นเริ่มต้นนะครับ มันเอาไว้แบบเป็นการ์ดจอแสดงผลภาพการ์ดจอทำงานเฉยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ถามว่าเครื่องนี้มันสามารถเอาไป stream ได้ไหมสามารถ stream ได้ลื่นๆนะครับ สามารถ stream การทำงาน stream ไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัดต่อวิดีโอก็ทำได้เช่นกันนะครับ เอาละครับเมื่อถึงจุดๆนี้แล้วนะครับ ถ้าดูอยู่สนใจนะครับ สามารถสั่งประกอบคอมกับผมได้เลยนะครับ จะส่งฟรีทั่วประเทศ มีปัญหาเรื่องการใช้งานตรงไหนเนี่ยสอบถามมาได้เลยนะครับ ทักมาได้ที่เพจชื่อว่า adpok ได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอที่ไว้แสดงผลภาพสีหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เป็น SSD M.2 นะครับ ช่วยให้การอ่านเขียนได้ไวยิ่งขึ้น อันนี้ก็แรมนะครับ ยิ่งแรมเยอะเราก็สามารถเปิดหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้ลื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นพัดลมระบายความร้อน CPU ส่วน CPU เนี่ยจะอยู่ข้างใต้พัดลมนะครับ เพราะว่าพัดลมเนี่ยมันเอาไว้เป่าระบายความร้อนตัว CPU นะครับ ส่วนในสี่เหลี่ยมๆเนี่ยเรียกว่าเมนบอร์ดนะครับ เอาไว้เสียบ CPU แรม SSD การ์ดจอนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าอยากจะต่อจอเพิ่มอีก มากกว่า 7 จอเนี่ยก็สามารถไปซื้อการ์ดจอใบนี้เพิ่มอีก1ใบนะครับแล้วก็เอามาเสียบตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ตรง PCIe X1 นะครับก็สามารถต่อจอเพิ่มได้อีกด้วยนะครับถือว่า สุดยอดมากๆเลยนะครับเครื่องนี้แล้วก็สามารถปรับโหมดไฟได้อย่างอิสระเลยนะครับถ้าไม่ชอบสีเขียวก็ปรับเป็นโหมดอื่นได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ชอบไฟสามารถกดปิดได้ กดค้างไว้นะครับนี่มีพัดลม1ตัวนะครับข้างหน้า1ตัว แล้วก็ด้านหลังอีก1ตัวช่วยให้การดูดลมเย็นเข้าไปแล้วก็ระบายความร้อนออกทางด้านหลังตัวเครื่องต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปสามารถต่อจอได้เลยนะครับ4จอนี่1 2 3 4นะครับนี่สามารถเอาพอร์ต HDMI จากจอเนี่ยครับจอนี้สมมติว่าเรามี4จอใช่ไหมแล้วก็ โยงสายมาเสียบตรงนี้ได้เลย4จอนะทีนี้ถ้าเราอยากได้มากกว่า4จอแล้วก็เอาสาย HDMI มาเสียบตรงนี้หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้หัวแปลงนะครับนี่ในส่วนของหัวแปลงหรือว่าต่อไม่เป็นอะไรเงี้ยสามารถทักมาปรึกษาผมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเต็มที่เลยนะแล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับถ้าแบบมี CPU ตัวนี้แล้ว ตัวนี้มันจะมีการ์ดจอในตัวนะครับถ้าเราไม่ได้ไปเปิดการใช้งานในตัวเมนบอร์ดมันก็จะไม่สามารถต่อจอแยกได้นะครับมันจะไม่สามารถแสดงผลภาพตรงนี้ได้ก็ต้องไปตั้งค่าที่ตัว BIOS ด้วยนะครับนี่ต้องดูตรงนี้ด้วยเนาะโอเคครับขอลาไปแล้วสวัสดีครับ